สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องครับผม สุขุมสุขคนครับ
อะไร
เป็กก่อนแดกมาอีกแล้วครับผมมากับเนี้ย <laughs> มื้อนี้คือเก่าพี่น้องเนื้อย่างเนาะเนื้อย่างแล้วก็มีแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนส่วนของพุ่นเอาพี่น้องเอาจักหน่อยครับผมเอาจักหน่อย
เอาหยาดเข้าไปร่วมหยาดได้แบบปีอยู่บ้านนะ
อืม อืม
บ่ได้รวมเลยบ่ได้
เอาเอาเอา นี่น้องเพิ่นมาเล่นน้ำเนาะเนี่ยแต่ว่า อันนี้หันแม่นเลือกก็คือ
พี่เคย
บ่แม่นลุงบ่ <laughs> มามามาครับผมมาแซ่บๆกันคือเก่าครับยำแดงโอ้ยมันโซ่ว่ะอืมเอาเจียวห่อนดีกว่าเมียจ๋าตักเจียวห่อนให้ดู
ฮะ
เนี่ยเนี่ยตักนี่ให้นะ
อันนั้นก็แจ่วฮ้อน
บ่อันนี้ก็เจียวห่อนบ่เนี่ย
อืม
อืม
อ้า
ก็ใส่เหมือนกัน
ว
อืมอยากใช้ไง
บวกนี่แจ่วห่อนพี่น้องในบวกนี่แจ่วห่อน ส่วนข้างบนเป็น
หมูกระทะ
เนื้อ หมูทะว่าซั่นแต่ว่าอยากใช้เมียซื่อล่ะแล้วเรานำ
ใส่ได้พักได้ใส่เขาน่ะ
อันนี้คือแจ่วขมเนาะแจ่วขมแล้วก็มี
ขอยังไหม
ไม่ต้องแล้วค่ะ
เนี่ยจิ้มเนื้อย่างแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง โอ
อ่ะพอ
ขึ้นยก้รู้แทละ
ไม่ได้ไปไหนต่อหรอก
อืม
อืม
ที่แรกว่าสิพาไปอะ
ขึ้นยกรู้แทละ
อืมอ๋อแจ่วขมดำๆ
อำลำ
กันนะโอ้มันห่อนอยู่เลยพี่น้องเลย
ทำไมไม่ช่วยเกี่ยวผมกับเพื่อน
ก็นั่นไงก็จิ้ม
เนี่ย
ไม่ขาดนะ
น้ำพริกอ่ะ
คนหัวครับ
อืม
ไอ้จริงว่าไอ้เด็กโอ้ย
เออ
มันจะใส่หน้ากาก
บอกคักเราเนี่ยปิดหนาเลย
คนหัว
โอ้ห่อนกระเทียมย่างเขาก็มีพี่น้องโอ้ยมันขีบอะไรอีกแล้วปากเอ้ย
ดุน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 
ฮะเป็นเคยเกาหลีอะไรได้แนวนี่เขาขำเลยนี่
พอเหอะ
ฮะไม่คนเราต้องพยายามหน่อย โอ้ โอ้ขีบยากขีบซ่าใช่ไหม
มัวแต่ดู
อะไร
มาดูดูไหมแล้วมือก็แบบว่า
เอา
บุหรี่ยังไม่แก่เลย
ขอสักหน่อย
น้ำแข็งสีชาเขียวมา
เอาให้ป้าหน่อยเบ้ง
อยากกินอันเนี้ยอันนี้น่ากินดีแข็งเล็กๆอ่ะเออ
น้ำแข็งหลอดเลย ล่างถุงกันเป็นไปเยอะ
อื
อืม
มกันไกรอ่ะ
หนูรู้แล้วต้นเนี้ย
กันไกร
สมัยก่อนบ้านหนูเยอะ
กันไกล นี่ไงเบ้งกันไกลอยู่ไหน
อะไรอ่ะ
เนี่ย ต้นที่ป้าเอามา
ป้านี่ค่ะ
อ๋อ
อืม
ดอกชมพูอ่ะ
พอไหม
แต่ก่อนบ้านหนูเคยมี
ก็กินผักขาว
อืม
ปลูกตามข้างรั้ว
เดี๋ยวเอาผักใส่อีก
ต้องสิบทิศเหรอว่านสิบทิศ
อืม
กัดเขา
ให้มันกินไหมหมดแล้ว
ลาบอะไรพรุ่งนี้เขาจะไปย่างของทะเล
เป็นจอมแจ๊
อืม
นั่นละลาบเลยครับ
แต่
อืม
แข็งแล้ว
มันลาบยัง
โคกเขียงโคกหยังไปแล้ว
อืม
ที่มันลาบยังล่ะยังมาจะไปย่างของทะเล
ลาบ ลาบงัวแล้วลาบงัวหิมทะเล
อืม
อย่างมาเพิ่งเห็นคลิปอ่ายแล้วเนาะ
อ่า ซอยจู
เบิ่งอยู่
จูริมเล่ลิงกวนไว้โอ้ยกินบ่แล้วทำมัน
มันมึงคลิปอ่ายเนี่ย
เออเห็นลิงมันแย่งอ่ะ
หมู่คืนนอนเบิ่ง
อืม
นอนเบิ่งแล้วก็ค้ำอยู่ผู้เดียวอ่ะ
ถามแล้ววิ่งไปกวนบ่
อืม อืมลิงไปกวน
แล้วก็นั่งขำเนาะ
ถ้ามีกล้องอีกสองตัวเหมาะเลย ถ่ายได้หลายมุม
แม่นว่าอยากได้กล้องเพิ่มจัดไป
เสียวอยู่เสียวอยู่เก็บเงินก่อนตอนนี้
อืมสองไม่กับ
ไปไปถา
นี่ก็สิเฮ็ดคือการเฮ็ดคลิป
พันตัวแล้ว
อืม
ตกปลา
อืม
แม่ไม่เฮ็ด
ไปถามเบิ่งมื้อนั้นหมื่นกว่าบาทกล้อง
บ่
กล้องไอ้อิหยังก็
เออพูดภาษาอีสานได้ได้จริงด้วย
อืม
ค่ะ
กล้อง GoPro
แต่บอกบ่คืออันเข้าบันไดหรอก
ทางนู้นมันเป็น
คนเหนือก็คล้ายๆกันนะ
เบน ตัวเองสวัสดีครับพูดภาษาเหนือดิ
อืม
โอ้
เร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแมน
แมน
เวลาตัวเองคุยภาษาเหนือตัวเองมันตลก
อู้อู้อู้เหนือ อู้เหนือ
ผู้หญิงเจ้าผู้ชายเอียงล่ะ
อืม
เวลาบอกเลยนั่งขำ
ก็เจ้ากันหมดนั่นแหละ
เจ้ามันแหละ
ไหม
เจ้าเหมือนกันเหรออ้าว
ไม่รู้อ่ะ
ก็สวัสดีครับ
อืม
ผู้ชายก็พูดสวัสดีครับเหมือนกันแหละ
อืม
ไม่ใช่หรอก
เออ ใช่
เวลาเขาเห็นตัวเองคุยภาษาเหนือมัน
คำเมือง
อืม
มันฟังดีอะเนาะ
เออ
อืม
มีกูอู้กับอันนี้คนอู้ตัวกับอู้ได้อยู่
อืม อืม
เสียใจ
มันมีคนอู้ด้วย
เสียใจอู้ด้วยไม่ได้
อุ้ยเดียว
ป้าในอู้บ่อยอะ
อืม
อู้งานนะ
อืม
อืม
อู้อะไร
งานลูกการนะอู้ก่อน
อืม
อู้มาแปดวันเลยนะพรุ่งนี้ได้เลิก
ป้าอยู่กี่วัน
อ่าต้องตักน้ำซุปเลย
แปดวัน
แมนมันน่ะน่ะโกดมันบ่มีน้ำแมนเอาน้ำซุปใส่ก่อน
น้ำแข็ง
น้ำซุปเขาใส่รสดียัง
ได้ชิมแล้วเนี่ยน้ำซุปเดี๋ยวมันก็คงอันนี้เองน้ำหมูอะไรลงไป
รสดีใส่ก่อนเนาะนิดนึง
อืม
โคเผ็ดแถวอะ
เห็นมันบ่รสดี
อืม
จ้ะ
เห็นไหม
ใช่ไหมอืม
บักพริก
โอ้พริกมันละเอียดเนาะ
บักพริกแย่จริงปนเนาะ
บอกไปว่าอยู่ มันละเอียดไหม
อืม
มันบ่คือแบบบอกพริกเขาอันนี้เอาเอง
คือต่ำเอง
เอาผักเหรอพริก
อืม ผักด้วย เนื้อ เนื้อด้วย
ครับ
อืม
เอาใส่ในหม้อต้มอ่ะนะ
เอาตรงนี้ไหม
ใช่ใช่
นี่ไงเขาจิ้มกับน้ำปอน อืมเจนก็จิ้มนู่นเลย
ป้าไม่กินในอันนี้เหรอทำไมทำไมป้าไม่กินในในบวกเนี้ยอะ
อะไรเหรอ
ในบวก
ไม่รู้อ่ะ
อืม
กินเลย
บวช
โอ้
เบนรู้เรื่องไหมในบวกคืออะไร
อืม
เป็นในนี่ไง
อ่ะ
อืม
ตอนแรกให้ว่าป่าเอียงว่าอะไรนะป่าสวบ
สวบ
อืม
วันละสวบทุกวัน
อันนี้ก็เปรียบเปรียบสวบเหมือนเหมือนหมาไปเปรียบเทียบอย่างนั้น สวบก็คือแบบกินยังไงวะอะสวบเปรียบเทียบยังไงวะหาป่ะ
สวบเอาสวบเอา
อืม
กินเร็วเงี้ยเหรอ กินเยอะ
ฮะ
กินมุมมาม
เออกิน
อืม
ใช่ค่ะใช่
มุมมาม
ประมาณนั้น
อืม
เออ ก็พูดเหมือนกันไง
อืม
เอามันก็
เอาหน่อยกินไปน้ำ
อืม
เป็กไปน้ำหรือเปล่า
อืม
เมื่อนี้เป็กน้ำเก๊กห้วยไปก่อนอืม
ก่อนเพชรบอก
แต่กินได้
เอ้าทุกมื้อนี้เศร้าอัน
กินเผ็ดได้ทุกอย่าง
กินเพชรได้แล้ววะ
โอ้กินส้มตำอย่างเผ็ด
อืมแต่ก่อนกินเพชรบ่ได้เนาะ
ไปเศร้าแล้ว
เอาหมูเด้งให้หน่อย
แต่ก่อนกินส้มตำสามเม็ด
อืมกะบาเพชรเนาะทุกมื้อนี้ได้คักกว่าเก่าแล้วแม่นบ่
อืมแปดเม็ดเก้าเม็ดกินเย็นแล้วมากินร้อนแบบเสียวฟันอ่ะ
อะไร
อะไรอีก
มีถ้วยวาซาบิอันนั้นไปไหนละ
เอายังอีก
เอามาลองหน่อยดิ
น้ำ
น้ำเก๊กฮวย
มันมักมักหลอกพญายนี่มันมาแล้วเพื่อนมาพูดเดินอันแฮ่แฮ่แฮ่ไม่ยากไม่เห็ด
ว่ามันคือหาผู้ไปน้ำคือแท้ไหม
อืม
ว่าโอ๊ยคือคือหมาเราคือคือหมาหน่อยแท้เราเป็นตาหักนะคืออีหลีมันว่าโอ้ยเราดังแน่เลยวะหนังดังแน่นอนคันเราเว้าดูกว่านี้เรา
คลิปแรกไปนั่งกินกับเราซอยจั่วพันกว่าเนาะพันสองคนเมือง
เราต้องพูดบ่อยกว่านี้อะ
ไม่บ่ค่อยบอกเนาะ
อืมต้องให้เราแบบส่งเราเป็นตะเบาดูนะ
ต้องบอกเก่ง
ต้องดีกีต้องถึง เป๊กหนักโพด
อืม
ฮัลโหลครับผม
อืม
ครับนี่
ๆไม่ต้องห่วงหรอกก็อ้วนอยู่แล้ว
อืมหอม
ผัดไทย
ผักแพ้ว
อืม
ยงเติมน้ำแข็งฮะ
เอายกเรือน้ำแข็ง
เออ
ถ้าไม่โทรมาก็ยืนโง่รออยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่หยิบไปเลย
หืมนี่ไงเขาบอกแล้ว
กินแบบย่างมั่ง
อืมเอาสุกแล้ว
เพิ่มไขมันหมูกินหมู
เมื่อวานวันก่อนอะไรนะหมูกินแป้งอืมอืมอืม
เบย
อืม
กินไม่รอกันเลย
อืม
ไม่ชงไม่เชียร์ไม่ชนแก้วกันเลย
ไม่ไม่
ไม่ entertain เลย
เอาพี่น้องวันนี้เอาไว้ชำนี้ก่อนเนาะ
ไม่มีใครคุยด้วย
สำหรับ <laughs> มีคนคุยนำครับผมมื้อนี้สำหรับมื้อนี้แล้ว <laughs> เป๊กก่อนแดก ก็ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ